ครับสวัสดีครับคุณครูแล้วก็นักเรียนนะฮะ วันนี้คณะผู้ใหญ่ต้องไปเข้าเงียบกันนะฮะก็เลย ได้มอบหมายให้มาสเตอร์มาได้ เตรียมเรื่องพูดกับนักเรียนนะฮะ เรื่องที่อยากจะพูดกับนักเรียน ในวันนี้ มีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรก เป็นของ นักเรียนระดับประถมก่อน แต่ก็อาจจะไม่ตรงมากนะ เพราะว่า เรื่องที่จะพูดนี้เป็นเรื่องที่ ความเสี่ยง เกี่ยวกับสุขภาพ ของนักเรียน ตอนนี้กำลังดังมากที่สุดเลยเพื่อนบ้านของเราประเทศเพื่อนบ้านของเรา กำลังแพร่เชื้อมายัง บ้านเรา ก็คือประเทศกัมพูชาหรือเขมร อพยพ เข้ามาใน ประเทศไทยเราแถบชายแดน เช้าก็อพยพเข้ามาไอ้กลางคืนก็อพยพเข้ามาพักผ่อนมาหลบนอนในเมืองไทยในเขตไทย ส่วน กลางวันก็กลับไปเรียน แต่ไม่มาเปล่ามาแล้วเอาเชื้อโรค ซึ่งตอนนี้มันจะมีความเสี่ยงต่อเด็ก อายุโอกาสที่จะเป็นมากที่สุดก็คือ อายุต่ำกว่า5 ขวบลงไป แต่5 ขวบขึ้นมานี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความเสี่ยงนะ มีความเสี่ยงอย่างพวกเราเนี่ยป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยมีโอกาสมีความเสี่ยง แต่โอกาส มันขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานแต่ละคน โรคนั้นก็คือโรค มือเท้าและปาก มันมาจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง ที่จริงแล้วมันเป็นเชื้อไวรัสซึ่ง มัน ในยุโรปในเมืองหนาวเขาเป็นกันมานานแล้ว ในเมืองหนาวมันเริ่มเชื้อโรคเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 2500 ที่แรกแห่งแรกเลยที่แคนาดาเมืองโตรอนโต ต่อมาก็แพร่ขยายเข้ามาใน เบอร์มิงแฮมในอังกฤษ ในเมืองหนาวก็จะเป็นในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ ร่วง ส่วนฤดูในเมืองร้อนเป็นได้ตลอดเวลา เป็นได้ตลอดเวลาอาการของมัน อาการก็คือหลังจากที่ได้รับเชื้อแล้ว มีไข้ สูง ไข้สูงนะมีอาการคล้ายๆกับ คนจะเป็นไข้เลือดออกไข้หวัด ถ้าไม่มีภูมิต้านทานที่ดีก็ เสียชีวิตง่ายๆกับเด็กเล็ก เชื้อนั้นก็คือเชื้อ เอนเทโรไวรัส วันนักเรียนต้องระวัง สิ่งที่ป้องกันง่ายที่สุดมันไม่ได้เป็นง่ายๆนะมันเป็นยากถ้าเราไม่ได้รับเชื้อ สิ่งที่สาเหตุที่จะเป็นก็คือมันจะได้เด็กต้องได้รับ สารคัดหลั่งมาจากคนที่เป็น ในช่วงสัปดาห์แรกที่พอเป็นปุ๊บมันจะมีการแพร่เชื้อค่อนข้างจะแรงมาก สารคัดหลั่งก็คือได้แก่พวก น้ำมูก เสลด หรือไอจามต่างๆนอกนั้นแล้วจะมี พวกน้ำที่มันเกิดจากตุ่ม เวลาเป็นนี่มันจะเป็นตามในปากเลยที่ง่ามนิ้วมือนิ้วเท้าต่างๆจะเป็น แล้วเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาไอ้น้ำพวกนั้นเวลามันแตกออกมาปั๊บ มันจะแพร่ขยายเชื้อได้ทันที นะครับ ขณะเดียวกัน คนที่เป็นแล้วหลังจากที่หายแล้วอีก2 สัปดาห์ สามารถที่จะแพร่เชื้อได้ทางอุจจาระ ใครที่ไปรับเชื้ออุจจาระต่างๆเนี่ยระวังไอ้พวกที่ทานอาหารที่ เป็นผักสดต่างๆที่ล้างไม่สะอาดผลไม้ล้างไม่สะอาด เข้าห้องน้ำแล้ว ล้างมือไม่สะอาด ตามซอกเล็บอะไรต่างวิธีล้างมือคงจะรู้อยู่แล้ววิธีล้างมือจะล้างแบบใด คงเรียนไปแล้วต้องรู้ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็ทานผลไม้ทานผักที่มันล้างสะอาดปราศจากเชื้อต่างๆเหล่านี้ได้ ถ้าใครซวยก็เจอ เพราะระหว่างนี้ต้องระวังถ้าเรามีอาการเหล่านี้แล้ว ควรต้องพบแพทย์ด่วนเลย นะตัวเล็กๆแบบนี้ระวัง ตอนนี้ในเมืองไทยเราก็มีแล้ว ที่จังหวัดนนทบุรีนี่เอง มีการปิดโรงเรียนแล้ว ตามกฎ ก็คือถ้ามีผู้ป่วย ที่มีอาการ นะ คล้ายหรือสันนิษฐานว่าจะเป็นโรคมือเท้า ปาก เกิน5 คนก็ต้องปิดละโรงเรียนต้องปิดล้างโรงเรียนทำความสะอาดฆ่าเชื้อ หลายคนตอนนี้กำลังนึกภาวนาเลย ใกล้สอบจะสอบอยู่แล้ว ถ้ามีสัก5 คนป่วยตอนนี้นะยืดการสอบออกไปอีกนะวางแผนเลย เพราะ ต้องระวัง ส่วนนักเรียนโตเรื่องของนักเรียนโต นักเรียนมัธยมต้องระวังตอนนี้ การเตรียมตัวสอบเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะเป็นเรื่องที่เราต้องสะสมบุญ การเรียนไม่ใช่เรียนดูหนังสือเพื่อสอบ นะ มันไม่ใช่ ตักข้าวสารกรอกหม้อไปวันวันหนึ่งเรียนไปจะสอบแล้วดูหนังสือแค่วันหนึ่งสองวันแล้วก็เลิกดูกันไปไม่ใช่ นักเรียนต้องวางแผนถึงอนาคตในอนาคตของเรา เราต้องเข้ามหาลัย มีผลการเรียนที่ดีเดี๋ยวนี้มีทั้งสอบตรงสอบโควต้า คุณไปรอแอดมิชชั่นอย่างเดียวไม่ได้ ต้องวางแผนแล้ว ใครที่นึกวางแผนในใจว่าโอเคไว้ม.5 ค่อยเตรียมตัวอยู่ม.4 ก็บอกว่าเดี๋ยวม.5 ค่อยเตรียมตัวม.6 ค่อยเตรียมตัวมันสายเกินไป มันต้องวางแผนตั้งแต่ม.4 เทอมต้น midterm ต้องคะแนนให้ดี GPA เราต้องสะสมให้ดี เวลามันผ่านไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้ การเตรียมตัวการสอบเช่นเดียวกัน ตอนนี้ ผมยังมีป่าปลายเลยบางรายนะฮะม.6 ยังซ่อมไม่เสร็จเลย ใบซ่อมมีเป็นระยะระยะ ที่จริงมันหมดเขตขออนุมัติซ่อมแล้วก็ยังมีการขอซ่อมเป็นระยะระยะตลอดเวลา บางคนยิ่งกว่านั้น จะขอใบรอบอแล้วเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองติดศูนย์อยู่ยังไม่ได้ซ่อมเลยตั้งแต่ม.4 ต้องไปล้างบางกัน มันม.6 ต้องเตรียมตัวม.5 ต้องเช็คดูตอนนี้เรา มีศูนย์กี่ตัวซ่อมหรือยัง ขออนุมัติซ่อมหรือยังติดต่อครูผู้สอนหรือยังต้องขอสอบซ่อมอย่างไร ต้องวางแผน ชีวิตไม่ใช่ขี้หมูลอยน้ำ ไร้สาระวันวันหนึ่งผ่านไปผ่านไปไม่ได้ นักเรียนต้องวางแผน นะครับฝากไว้ด้วย นะในการสอบ นักเรียนเล็กเช่นเดียวกันต้องเตรียมตัวให้ดี มาสเตอร์ปิยไทยได้เตือนไว้แล้วว่าเราจะไม่มีการให้ผู้ปกครองมาเตรียมตัวสอบให้กับคุณที่โรงเรียนอีก มันขอให้มีการเตรียมตัวที่ดี พรุ่งนี้อีกวันเราจะเริ่มสอบแล้ว นะครับฝากไว้ การเตรียมตัวที่ดีมันก็ มีผลสำเร็จไปตั้งมากมายแล้วนะครับฝากไว้ด้วยตรงนี้นะฮะขอบคุณครับ
นักเรียน